เวียงกุมกามซึ่งเป็นโบราณสถานอายุเก่าแก่ถึง เจ็ดร้อยสามสิบแปด ปีถูกน้ำท่วมติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วนะครับระดับน้ำบางจุดสูงถึงสองเมตรทางกรมศิลปากรที่เจ็ดเองยังไม่สามารถเข้าไปประเมินความเสียหายได้เลยครับ โบราณสถานเวียงกุมกามที่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ยังคงได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่อยู่นะครับโบราณสถานหลายแห่งทั้งวัดช้างค้ำวัดปู่เบี้ยวัดกู่ป่าด้อมวัดหนานช้างก็ถูกน้ำท่วมเป็นวันที่สามแล้วบางจุดน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรครับจนถึงขณะนี้ระดับน้ำที่วัดลดลงก็ลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและเบื้องต้นทางสำนักงานศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ยังไม่สามารถเข้าไปประเมินความเสียหายได้เพราะว่าน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะครับ ลงมาที่จังหวัดสุโขทัยครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่รับน้ำเหนือนะครับบางจุดรับน้ำไปเยอะจนกระทั่งทำให้พนังกั้นน้ำพังไปแปดจุดน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะที่บ้านท่าทองอำเภอสวรรคโลกที่นั่นเองพนังกั้นน้ำพังไปใกล้ๆกันสามจุดทั้งจุดใหม่และก็จุดเดิมจากที่น้ำท่วมเดือนที่แล้วนะครับกระแสน้ำที่ไหลออกมาก็แรงจนกระทั่งพัดทำให้บ้านของชาวบ้านพังเสียหายไปเลยครับ ส่วนที่ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์การระบายน้ำอีกระลอกหนึ่งครับวันนี้เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทปรับอัตราการระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้นจนถึงระดับ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อรับทั้งน้ำเหนือแล้วก็น้ำฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งสัปดาห์ ด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมออกมาเปิดเผยว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยสามารถกลับมาเปิดให้บริการเดินรถไฟเส้นทางสายเหนือได้ตามปกติแล้วนะครับหลังจากระดับน้ำเริ่มลดลงแต่ก็กำชับให้พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมต้องจัดเตรียมรถโดยสารเพื่อรองรับประชาชนให้เพียงพอหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ส่วนพยากรณ์อากาศครับกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนสภาพอากาศแปรปรวนตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับจนถึงวันที่สามตุลาคมในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลและพื้นที่ลุ่มต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในระยะนี้นะครับ